สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มากินข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้กินข้าวกับอะไรเอ่ย มาเป็นกระทะเลยนะคะ พี่น้องค่ะ คั่วกลิ้งไก่ค่ะ มาเป็นกระทะเลย เดี๋ยวเราตักลงไปก่อนนะคะ ตักราดข้าวลงไปเลยนะคะ คั่วกลิ้งไก่ ใส่หน่อไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาแปลกแหวกแนวนะคะ ว้าว บอกเลยว่ารสชาติสุดยอดมาก มาเต็มกระทะเลยนะคะ พี่น้องค่ะ สดๆจากกระทะร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะ ไม่รอช้านะคะ เพิ่งเลิกงานมาค่ะพี่น้องค่ะ เลิกงานมาก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ มีปีกไก่ วันนี้ทำปีกไก่ สับสับสับปีกไก่โยนใส่กระทะไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงคั่วกลิ้งไปค่ะ นี่ค่ะ อาหารจานเร่งด่วนนะคะ พี่น้องค่ะ ว้าว ร้อนมาก มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ คำแรกแหกหมานสู่เพื่อนๆพี่ทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย หิวมาก หิวจนสั่นค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็คือผักนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อวานใช้กล้องอีกตัวหนึ่งไม่มีเสียงค่ะ โทรศัพท์เริ่มไปทีละเครื่องแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ คั่วกลิ้งใส่หน่อไม้ด้วย สุดยอดมาก นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ใส่หน่อไม้สไลด์ รสชาติใช้ได้ มาทานด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ เรากินเพื่ออยู่ค่ะ เลิกงานมาหิวโซมา บ่อยากแห่นกระดูกไก่เห็นได้พี่น้องค่ะ สุดยอดมาก ครั้งแรกที่ทำคั่วกลิ้งไก่ ที่เอาปีกไก่มาทำคั่วกลิ้งนะคะ ทุกทีใช้แต่ไก่สับ เนื้อไก่สับ หมูสับ นี่เอาเป็นปีกไก่ รสชาติดีไปอีกแบบ และใส่หน่อไม้ด้วย สุดยอดมากพี่น้อง ลองทำดูนะคะ ใช้ผงคั่วกลิ้งสำเร็จรูปค่ะ ป๊าด สุดยอด สุดยอดแฮง เอาอีกแล้ว ประตูบ้านข่อย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บ่มีคนอยู่เด้อ ข้าวจานเดียวสิพอบ่นี่พี่น้องคะ มันคือแซ่บอะ ถ้ากินไม่สุภาพประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องคะ ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งเข้าไปประมาณ 10 เม็ด เผ็ดด้วยค่ะ เผ็ดร้อนมาก อาหารในต่างแดนของเรา เดี๋ยวขอเติมหน่อไม้นะคะพี่น้องค่ะ น้ำขลุกขลิก ใส่หน่อไม้ไปด้วย กระทะก็วางอยู่ข้างๆ นะคะ สุดยอดมาก เดี๋ยววันรู้แล้วสูตรเด็ดต้องใส่หน่อไม้ด้วย โอ้ย คั่วกลิ้ง ไม่มีสูตรตายตัวนะคะพี่น้องค่ะ เราชอบรสไหนเราก็ใส่ไปเลย ใช้ผงคั่วกลิ้งสำเร็จรูป ใบมะกรูด แซ่บเด้อเจ้านาย สุดยอด หน้าตาอาจบ่แซ่บ สีสันอาจบ่ได้ แต่ว่ารสชาติเด็ดมาก ครัวในต่างแดนของเราเด็ดมาก คั่วกลิ้งปีกไก่ใส่หน่อไม้ โอ้ วันนี้สุดยอดมาก โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ถ้ากินคำใหญ่ กินบ่สุภาพประการใด ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะ